AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับผม วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับต้นกล้าผักสลัดครับผม จากคลิปเพื่อนๆจะเห็นว่าต้นกล้าผักสลัดของผมนะครับ มันจะมีต้นเล็กต้นน้อย ต้นที่โตได้ไม่เต็มที่ ต้นที่แบบว่าบางต้นก็โตมากๆเลยใบใหญ่ บางต้นก็ยังโตได้ไม่เต็มที่ บางต้นก็แตกออกมาใบ4ใบ5แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือก่อนคลิปก่อนหน้านี้คือผม ให้โอกาสทุกต้นที่มันงอกออกมา ปลูกในแปลงเพาะอย่างนี้เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตดูว่ารากเขาเจริญเติบโตดีไหมอะไรเงี้ย บางต้นก็ไม่ยอมโตครับ บางต้นก็ตายไปเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้โอกาสครับ เพราะสุดท้ายแล้วเวลาเราจะไปปลูกจริงทีเราก็จะคัดต้นอีกทีหนึ่งครับ คัดต้นที่มัน ดูแล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันจะโตเป็นต้นใหญ่ใบงามดีใบแตกดีรากเดินดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคัดอีกทีหนึ่ง เพราะถ้าเราไปปลูกหมดเลยอะครับ มันก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เปลืองปุ๋ยเปลืองดินไปเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เปลืองพื้นที่ที่จะให้ต้นอื่นได้เจริญเติบโตได้ดีมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ เพราะบางที เราเอาไปปลูกต้นที่ไม่แข็งแรงมากพอครับ พอไปปลูกมันก็ปลูกไม่ค่อยงามครับ ปลูกยังไงให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงไปมันก็ไม่ยอมโต เพราะมันอาจจะเป็นที่ตัวกรรมพันธุ์มันเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ผมเคยเจอมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกกินเล่นปลูกทานเล่นอะไรเงี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องมานั่งซีเรียสก็ได้ ก็ปลูกไปตามปลูกทุกต้นเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ ถ้าปลูกทานเล่นอะไรเอง แต่ถ้าจะปลูกแบบเชิงธุรกิจอย่างเงี้ยครับ มันมีในส่วนของการเอาไปชั่งน้ำหนักไปทำน้ำหนักไปทำต้นให้ทำให้มันน้ำหนักเยอะๆอะไรเงี้ยต้นก็ต้องคัดต้นหน่อย คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างของช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมมากขึ้นด้วยครับสวัสดีครับ